ตอนนี้ก็ทำการจุดธูป ตอนนี้ก็ทำการจุดธูปนะคะ เจ้าบ้านเจ้าเฮียนสี่คนเพิ่นสี่คนมั้งเออสี่คน ลูกสองคน ลูกสองคน มีพ่อกับแม่
ผู้หาบ่ได้อยู่
ผู้หาบ่ได้มาลูกเขยติ
ผู้หาอยู่เกาหลี
โบผู้หาอยู่เกาหลี ลูกเขยเพิ่น ลูกเขยคนเกาหลี
เอาหนูอย่าไปเก็บเล่นดินจ้า
ลูกเขยเพิ่นลูกเขยเพิ่นบ่ได้มา
ผู้ดวงยาดีเขาแลนค้านี่ละพูนดูพูน เจ้าผู้เฉียวพูนสุด
ขันน้ำมนต์ ขันน้ำมนต์ขันน้ำมนต์ย่างไปหา ญาติสนิทมิตรสหายเต็มบ้านเลย มาเด้อใครอยากดูแก้เหงาก็มานะคะ มาเที่ยวช่องคุณดาวปากแว่นะคะ อันนี้คุณดาวปากแว่มาทำพิธี ยกเสาเอกของน้องขวัญคนสวย
ใกล้กันตรงนี้คือคนปัด
ของน้องขวัญคนสวย ญาติเต็มบ้านเลย
จูดหางแม่
ญาติเต็มบ้านเลย
สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัพพโมคดัง สัพเพกาเมจรูเปกิริสิขรัตเตจันตริเกวิมาเน เปรัต
ของเต็มของเส้นไหว้ของพวกเรา เป็น พิธีการ เป็นพิธีการของบ้านเรานะคะ มาเป็นกำลังใจพวกเรานะคะ มาเที่ยวกับพวกเรานะคะ ดูแก้เหงานะคะ
กาโรอายังภทันตาธัมมัสสวนะกาโรอายังภทันตาธัมมัสสวนะกาโรอายังภทันตา ปุริปุริมันจาติสังราชาตตารัตโตทักขิเนนวิรุณโกปัจฉิเมนวิรูปโก กุเวโรอุตรัญจติสังจตจตารโรเตจะมหาราชาจตุจตุโรติสาปัทนมานา
นี่เป็นพิธีการ
ปัทนมานาโมทมนา
ของเส้นไหว้เยอะแยะเล
สาธุ
ย
โมทมนา
นิมนต์พระมาจากคอนสาร
สาธุโมทมนาสาธุ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวรีจมหาเทรังอหังวันทามิจุรโตอหังวันทามิทาตุโย
ประเพณีบ้านเรานะคะ
อหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ หิตะเจตโรอปมัญจโตโนนกปาสุจิสกโตโสภนภวันติตาติสุอุปสันตสะสติมโตตินะโมตัสสะไมอภัยมตะอวกิเตสวรยโพธิสัตตวายมหาสัตตวายนามปตาโอภิมัสมิงปรปโกนทัพพระมุนีเทวาหิตาตุมเหปริปุญญันตุตุติยมปิอิมัสมิงปรปโกนทัพพระมุนีเทวาหิตาตุมเหปริปุญจันตุตติยมปิอิมัสมิงปรปโกนทัพพระมุนีเทวาหิตาตุมเหปริปุญ